เนี่ยแล้วที่พูดกันออกทีวีนะนักวิชาการด้านศาสนาเนี่ยเจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธ หรือคนอย่างศรีสุวรรณเนี่ย พูดบอกว่า ไม่มีพระเณรส่วนใหญ่เขาไม่ออกมาพูดหรอกมันก็มีไม่กี่รูปนั้นแหละออกมาพูด มันจะออกมาพูดได้ไงออกมาพูดแล้วมันก็โดนแบบนี้ใครจะออกมาพูด ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากพูด แต่มันมีกฎหมายอะไรคอยเล่นงานอยู่ อย่างกรณีเณรโฟล์คน่าเห็นใจมากเลย ทำงานให้ท่านเจ้าอาวาส อาตมาจะเล่าให้ฟัง ท่านทำงานรับใช้เจ้าอาวาสเป็นเด็กขยันมาก เรียนอยู่ ที่มหิดล มีเพื่อนที่เรียนด้วยกันเป็นลูกคนเมียนจะกินหน่อย อาสาจะออกเงินค่าเทอมให้เพราะว่าตอนหลังเนี่ย พอถูกขับออกจากวัดบิณฑบาตไม่ได้ ไม่มีปัจจัยที่จะจ่ายค่าเทอม เพื่อนจะออกให้เพราะว่าเพื่อนเป็นลูกคนมีเงินเณรโฟล์คแกไม่รับเลย แกบอกว่าเป็นการเอาเปรียบ ก็เลยไปช่วยเพื่อนที่ว่าเนี่ยช่วยทำงานเป็นเณรแต่ว่าไปช่วยทำงาน แบกขาแบกกล้องอะไรไปถ่ายวิดีโออะไรกันในวิชาเรียน เพื่อแลกกับปัจจัยค่าเทอม เป็นคนซื่อตรงมาก แล้วคนแบบนี้สำนักงานพุทธบอกว่าเป็นภัยต่อพระพุทธศาสนา เนี่ยประกาศล่าสุดเลยออกในเพจสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติบอกว่าพฤติกรรม เป็นภัยต่อพระพุทธศาสนา แต่มาอยากถามว่าเป็นภัยต่อพุทธศาสนาหรือเป็นภัยต่อมึงกันแน่ นี่มาอยากจะถามตรงๆที่เณรมีความกล้าหาญแบบนี้ไม่ปกป้องเลย และสิ่งที่เณรโฟกออกไปพูดในทางการเมือง ไม่เห็นมีคำเท็จเลยพูดแต่เรื่องจริง เนี่ยใช้ทั้งกฎมหาเถรสมาคมกฎทางพระธรรมวินัยด้วย เนี่ยให้ลงทัณฑกรรมเณรเนี่ยกลั่นแกล้งเต็มที่เลยไอ้ลงทัณฑกรรมนะทัณฑกรรมในทางพระวินัยเนี่ยเป็นโทษที่หนักสุดสำหรับเณรเลย คือห้าม ไม่ให้เข้าร่วม อยู่ในที่ของคณะสงฆ์ ไล่ออกจากวัดไม่พอยังลงทัณฑกรรมอีก ทั้งที่ในทัณฑกรรมเนี่ยในทางพระวินัยเนี่ย ท่านมีไว้สำหรับลงโทษ เณร ซึ่งด่าทอ ภิกษุในทางพระธรรมวินัย ไม่ได้บอกเลยว่าห้ามวิจารณ์มหาเถรสมาคม มหาเถรสมาคมไม่ได้มีอยู่ตามพระธรรมวินัยเลย เป็นระบบโครงสร้างที่มีขึ้นมาใหม่แต่ว่าวิจารณ์ไม่ได้ พูดความจริงไม่ได้วิจารณ์ไม่ได้เล่นงานเณร และที่อาตมาภาพพูดกรณีของเณรโฟกเนี่ยตลกมาก ก็คือคนที่มีปัญหากับเณรโฟกไม่ใช่ท่านเจ้าวาด ไม่ใช่ท่านเจ้าวาด เดี๋ยวโยมไม่ทราบที่ท่านถูกไล่ออกจากวัดเนี่ย ท่านออกมาเอง เพราะว่าท่านเห็นใจท่านเจ้าวาดท่านเจ้าวาดท่านมีเมตตาเป็นพระที่มีเมตตา ไม่เล่นงาน แต่ว่าเลขาเจ้าวาด อยากได้สมณศักดิ์ อยากได้หน้าได้ตา ก็เลยเอาเรื่องของเณรโฟล์คไปฟ้องสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเองเลย นี่ทำหน้าที่ภิกษุประจบคฤหัสถ์ชัดเจนเลย ไปฟ้องสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้ไล่เณรออกใหญ่กว่าเจ้าวาดไปอีก เนี่ยคือสิ่งที่อาตมาอยากมาเล่าให้โยมฟัง แล้ววันนั้นอาตมาไปสัมภาษณ์เณรโฟล์คเนี่ย เป็นคนที่มีความคิดดีมากทัศนะดีมาก อาตมาถามว่าเณรเข้าไปอยู่ในที่ชุมนุมไปทำไม คนส่วนใหญ่เขาก็มองว่าไม่ใช่กิจของพระของเณรไปทำอะไร แกบอกไม่ได้ไปทำอะไรเลย ไปช่วยเตือนสติให้กับคนที่ชุมนุม ว่าอย่าไปโกรธไปเกลียดเจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่าใช้ความรุนแรงไปอยู่ในที่ชุมนุมมันโดนกระทำโดนแก๊สน้ำตาเณรก็โดนด้วย เณรโฟล์คออกไปเนี่ยโดนแก๊สน้ำตาเหมือนกันแต่มายังไม่เคยได้รู้รสชาติแก๊สน้ำตาสักทีนะ แต่เณรโฟล์คเนี่ยได้รู้รสชาติแก๊สน้ำตาแล้ว ออกไปอยู่ไปห้าม ไม่ให้ชาวบ้านไปโกรธไปเกลียดผู้ชุมนุมไปช่วยเด็กมีภาพสองภาพ ที่มาชอบมากคือไปช่วยเด็กที่โดนแก๊สน้ำตาตรงเกียรติกายตรงรัฐสภา กับอีกอันหนึ่ง ไปห้ามเจ้าหน้าที่ ที่ฉีดน้ำ อยู่ที่ปทุมวัน ไปเคาะประตูมันมีที่ไหนเณรไปยกมือไหว้ฆราวาส ไปขอให้มีขันติธรรมอย่าฉีดน้ำใส่นักศึกษาเพราะตรงนั้นมีแต่เด็กผู้หญิงมีแต่อะไร ก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็รับบิณฑบาตเลยนี่ฉีดใหญ่เลยทีนี้ ผสมสารเต็มที่เลยทีนี้ เนี่ยโยมมันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่อาตมาอยากจะ ฝากไว้